สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VolleyballAHolic วิถีชีวิตตามติดวอลเลย์บอลครับ วันนี้แอดจะพาทุกคนไปเจาะลึกการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ทำให้พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทย ก้าวสู่การบริหารจัดการอาชีพในระดับสากล เพื่อรักษามูลค่าที่พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ก็คือการเซ็นสัญญากับ
เอเจนซี่ระดับโลก
อย่าง Apex eight Sports นั่นเองครับ เชื่อว่าหลายๆ คนได้เห็นโพสต์เนี้ยแล้วน่าจะตื่นเต้นมากๆครับ เพราะ Apex eight Sports เนี่ยประกาศต้อนรับพรพรรณด้วยคำชมที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เขาตั้งแคปชั่นว่า Some call her พรพรรณก็คือบางคนเรียกเธอว่าพรพรรณ Others call her ชมพู่ หรือคนอื่นๆ หรือบางคนนะครับ เรียกเธอว่าชมพู่ We call her Kasparov แต่พวกเราก็คือ Apex eight Sports นะครับ เรียกเธอว่า Kasparov because she playing chess while y'all playing checkers ตรงนี้ครับก็แปลว่าเพราะเธอกำลังเล่นหมากรุกในขณะที่คนอื่นๆกำลังเล่นหมากฮอสนะครับ ทีนี้เขาก็เลยปิดประโยคด้วยความมั่นใจสุดๆ เหมือนกันว่า welcome aboard let's cook ก็คือแปลว่ายินดีต้อนรับสู่ทีมนะ มาเริ่มสร้างผลงานกันเถอะ ตรงนี้ครับก็คือการแสดงความเชื่อมั่นในตัวพรพรรณอย่างชัดเจนครับ ทีเนี้ยพอแอสเห็นโพสต์ตรงนี้ครับเขาบอกว่าแต่พวกเราเรียกเธอเธอว่า Kasparov คือแอสก็งงว่าเอ๊ะแล้ว Kasparov เนี่ยคือใครเป็นเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรนะครับทำไมในโพสต์เนี้ยเขาถึงจงใจต้องเปรียบเทียบกับชมพู่กับชื่อนี้ด้วยครับ ทีนี้แอดก็เลยไปหาข้อมูลมานิดหน่อยครับ เพื่อมาทำให้ตัวเองเข้าใจด้วย แล้วก็อยากจะแชร์เพื่อนๆรู้ด้วยครับว่าทางเอ่อเอเจนซี่ Apex eight ครับทำไมเขาถึงเรียกพรพรรณว่า Kasparov นะครับ Kasparov เนี่ยก็คือ Garry Kasparov ครับคือใครน่ะเหรอครับก็คือคนนี้คือนักหมากรุกที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ครับที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการมองเกมล่วงหน้าไปถึง สิบถึงสิบห้า ตา และก็วางแผนกลยุทธ์ที่มีความซับซ้อนมากๆครับ ซึ่งคำชมตรงนี้มันเป็นการเปรียบเทียบแล้วก็เป็นการชมพรพรรณไปในตัวเลย แล้วก็เพื่อตอกย้ำเลยว่าพรพรรณเนี่ยไม่ใช่แค่นักกีฬาที่เก่งทางกายภาพเท่านั้นนะครับ แต่ก็คือคนที่มีมันสมองที่ใช้เทคนิคในการขับเคลื่อนเกมที่ซับซ้อนได้อย่างแท้จริง และวันนี้ครับนอกจากที่ Apex eight เนี่ยเขาจะประกาศต้อนรับชมพู่เข้าเอเจนซี่แล้วนะครับ แอดจะพาทุกคนมาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมการเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ Apex eight Sports ตรงเนี้ยจึงน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจ และแอดก็คงคิดว่าเนี่ยก็เป็นดีลที่ดีที่สุดต่ออาชีพของชมพู่เช่นกัน ทั้งในด้านมูลค่าการตลาด การเข้ามาบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็การวางแผนอนาคตของชมพู่ณตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยดีกว่าครับว่า Apex X Sport คือใคร พวกเขาเป็นเอเจนซี่วอลเลย์บอลมืออาชีพครับ ที่มีฐานอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการเชื่อมโยงนักกีฬาเข้าสู่ลีกยุโรปครับ การที่พรพรรณเนี่ยเลือกจะเอเจนซี่จากยุโรป แอดมองว่าพรพรรณเนี่ยมองภาพอาชีพในระดับสากลอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ หน้าที่ของ Apex X Sport สรุปง่ายๆก็คือ การบริหารจัดการอาชีพของนักกีฬา ซึ่งให้ผลประโยชน์หลักๆ สาม ด้านแก่พรพรรณครับ ส่วนแรกเลยก็คือการประเมินมูลค่าสัญญาที่เป็นสากล ส่วนที่ สอง คือการบริหารความเสี่ยงด้านกฎหมาย แล้วก็ส่วนที่ สาม คือการวางแผนอาชีพในระยะยาวครับ แอดมองว่าเครือข่ายของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากๆครับ เพราะว่า Apex X เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการจัดหาสัญญาให้กับผู้เล่นหลากหลายสัญชาติในลีกอาชีพทั่วโลกครับ รวมถึงลีกใหญ่ๆในยุโรปด้วย เราลองมาดูตัวอย่างที่มีนักกีฬาในสังกัดกันหน่อยก็ได้นะครับ เช่น ราฟาเอล ซันโตส ครับ เป็นผู้เล่นสัญชาติโปรตุเกส หรือวิลเลียม คูนส์ครับ ผู้เล่นสัญชาติอเมริกัน ตรงนี้ครับแสดงให้เห็นว่า Apex X นะครับ มีความสามารถในการนำผู้เล่นข้ามทวีป และเข้าใจตลาดการซื้อขายเป็นอย่างดีครับ แต่นี้ไม่ใช่ทั้งหมด แอดมองว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการเซ็นสัญญากับ Apex X เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่พรพรรณน่ะคว้าแชมป์ พี วี เอฟ แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ไปครองในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ขั้นสูงเลยก็ว่าได้ ทำไมแอดถึงคิดแบบนั้น ก็เพราะว่าพรพรรณเนี่ยใช้มูลค่าการตลาดที่พุ่งสูงสุดของตัวเอง เป็นเครื่องมือในการดึงดูดเอเจนซี่ระดับโลก ให้เข้ามาดูแลการเจรจาต่อสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ การมี Apex X จึงเป็นเหมือนการการันตีว่าชมพู่เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุด ที่สมน้ำสมเนื้อกับฉายา Kasparov ที่ทาง Apex X เนี่ยตั้งให้อย่างแท้จริงครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการต่อสัญญากันบ้างครับ การที่ชมพู่อยู่ต่อกับทีม Orlando Valkyries ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบหก เนี้ยถือเป็นภารกิจแรกที่ Apex X เข้ามาดูแลอย่างเต็มตัวครับ เพราะหลังจากการคว้าแชมป์แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ก็มีอำนาจการต่อรองหรือ negotiation power ของพรพรรณเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับ ซึ่งก้าวกระโดดยังไง ก็มองว่า Apex X Sport เนี่ยใช้หลักฐานความสำเร็จตรงเนี้ยเป็นเครื่องมือในการเจรจาสัญญาใหม่ ที่แอดคิดว่ามีมูลค่าการตอบแทนที่สูงขึ้นมาจากเดิมด้วย รวมถึงการปรับปรุงเงื่อนไขสวัสดิการต่างๆ การจัดการโดย Apex X จึงมั่นใจได้ว่าได้เกิดการปรับปรุงสัญญาอย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้จะเป็นผลประโยชน์ที่นักกีฬาจะได้รับเต็มๆครับ ทีนี้การตัดสินใจอยู่ต่อกับทีม Orlando Valkyries แอดจึงมองว่าเงื่อนไขทางธุรกิจที่เจรจามาแล้วนั้น คุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์ของพรพรรณได้อย่างลงตัว ซึ่งตรงนี้แอดมองแล้วก็เดาเอาเองนะครับว่าการมีเอเจนซี่ระดับโลกเข้ามาจัดการตรงนี้ให้ จะทำให้พรพรรณเนี่ยสามารถโฟกัสกับเกมการเล่น การซ้อมเพื่อป้องกันแชมป์ในปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างเต็มที่ครับ ประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เอเจนซี่ระดับโลกมอบให้นักกีฬา ก็คือเกราะป้องกันทางกฎหมายและก็สวัสดิการในสัญญาข้ามประเทศ ซึ่งตรงนี้มีความซับซ้อนมากๆนะครับ ทีมงานของ Apex X เนี่ยจะดูแลรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดให้เลยนะครับ เช่น การจัดการเรื่องภาษีระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา การคุ้มครองเมื่อนักกีฬาได้เกิดการบาดเจ็บรุนแรง หรือการดูแลสวัสดิการสุขภาพแล้วก็ที่พักครับ ซึ่งพวกเขาเนี้ยได้กำหนดให้สโมสรปฏิบัติตามสัญญาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้มั่นใจว่าพรพรรณเนี่ยจะได้รับสวัสดิการที่ได้มาตรฐานสูงสุดของนักกีฬาต่างชาติครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือการมี Apex X เข้ามาดูแลเรื่องวุ่นวายพวกนี้จะทำให้พรพรรณได้อิสระทางความคิดอย่างสมบูรณ์ครับ นั่นหมายความว่าเธอจะสามารถทุ่มเทพลังงานพลังกายทั้งหมดไปที่การเล่นวอลเลย์บอลในระดับเทคนิคขั้นสูง ให้มันสมกับฉายาที่ทาง Apex X ตั้งให้ก็คือ Kasparov โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินหรือกฎหมายที่ซับซ้อนเลย อันนี้ก็คือความแตกต่างของการเป็นนักกีฬาอาชีพในระดับโลกครับ ต่อมาครับคือสิ่งสำคัญที่สุดของการตัดสินใจของพรพรรณในครั้งนี้ ที่แอดมองว่าน่าจะได้ประโยชน์ไปด้วย ก็คือการตัดสินใจในครั้งนี้มันเป็นมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ เพราะมันคือการสร้างมรดกทางอาชีพให้กับวงการกีฬาไทยทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่านี่ถือเป็นการยกระดับมาตรฐาน และเป็นการส่งสัญญาณถึงผู้เล่นรุ่นน้องว่าการบริหารอาชีพด้วยมืออาชีพถือเป็นสิ่งจำเป็น หากคุณต้องการจะไปสู่ตลาดระดับโลกจริงๆครับ ความสำเร็จของพรพรรณที่ได้รับการดูแลโดย Apex X Sports ถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ที่ทำให้ประตูสู่ลีกชั้นนำทั่วโลกถูกเปิดกว้างอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับใครน่ะเหรอครับสำหรับนักกีฬาไทยคนต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นผลกระทบยังแผ่ขยายไปถึงเอเจนซี่แล้วก็สโมสรในไทย ที่ต้องปรับตัวให้มีมาตรฐานการเจรจา และก็การดูแลนักกีฬาให้เทียบเท่าสากลการตัดสินใจของพรพรรณแอดจึงมองว่ามันเป็นการกำหนดทิศทางการพัฒนาวงการกีฬาอาชีพของไทย ให้ยั่งยืนไปพร้อมๆกันครับ สรุปแล้วนะครับ การเซ็นสัญญากับ Apex Sports ก็คือการตัดสินใจทางธุรกิจที่ชาญฉลาดที่สุดของพรพรรณในการต่อยอดความสำเร็จระดับ เอ็ม วี พี โดยมีเป้าหมายก็คือการได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับมูลค่าสูงสุด และก็การคุ้มครองทางด้านกฎหมายในระดับสากล ทีนี้แอดถามกลับดีกว่าครับว่าทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้และตอนนี้ครับว่าคิดว่านักกีฬาไทยคนต่อไปที่จะได้เดินตามรอยความสำเร็จเนี้ยสามารถเป็นใครได้บ้างครับ และมรดกที่ทางพรพรรณได้วางไว้ตรงเนี้ยจะช่วยให้วงการกีฬาไทยเติบโตไปในทิศทางไหนได้บ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายครับก่อนจบแอดฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของแอดไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาบอกแอดก็ได้นะครับ ว่าอยากจะให้แอดทำคลิปแนวไหน หรือแบบไหนในระหว่างที่รอเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นี้สำหรับวันนี้แอดไปก่อนละครับ Have a nice day สวัสดีครับ